ครับพี่น้องครับ หมานแล้วครับ หมานแล้ว เซียนขุมผู้ที่หาหนูบ่ได้ ได้หมานแต่ปลาครับ
ครับ
โอ้
หาปลาเลี้ยงลุงเลี้ยงพี่ปีนี้
<laughs> โอ้ เอา ขอท่าด้วยเนี่ย ขอท่าด้วยนะ
เอาแหมาไปเอาแห แสดงว่าปลาค่อหลายอยู่
ปลาค่อหลาย ปลาค่อหลาย มาแล้ว ตัวบ่อน มันงามว่ะ
แม่น
โอ้ วันยังซ้ำปลาขังไว้ให้น้องเพิ่นสูบออกหมดแล้วแม่
ครับ ต่างเลยตัวเนี้ย
โอ้
ครับ ดังเลย
โอ้ เลี้ยงลุงได้อยู่
ครับ ดัง
แต่ฮอดยามหาหนูก็เดี๋ยวลุงเลี้ยงคืน
โอ้ เฮียปีน เอ้อ โอ้ กัดมือกู
สิโทรบอกให้เด็กน้อยซุมนั้น
อยู่นั่นน่ะ
เข้าดอก
อยู่นั่นน่ะ พ่อใหญ่นั่นอยู่รถปิกอัพน่ะ เราเห็นแบบหางน้ำบานหันลุยๆ เลย บ่ต่ำกว่า 3-4 โลนั่น
นี่อยู่นี่แล้วเนี่ย
เนี่ยอยู่หม่อง
จอบอยู่เทิงนี่แม่
ฟังเทิงพุ่นเถอะ
ครับ
บ่เนี่ย
บ่อยู่นี่ละ หม่องบ่อนอยู่เลาะหินนั่นน่ะแม่
มันนั่นน่ะ แต่มันบ่อนใหญ่บ่อนแหง ก่อนผมมีย่างมาหาเรา ผมมาก็เห็นมันบ่อนหันลุยๆ เลยล่ะ แต่นั้นผมมีมันเลยเนาะ เอ้า สามพุ้นนั่นน่ะ
เออ สามไลน์ บอกแห 4 เซนมันคาอยู่เนี่ย มีแต่ปลา 4 เซนนั่นแหละเนี่ย
มันมาไกล
ปลามันอยู่ไกลฝั่งเติบอยู่ แต่เนี้ยเราหว่านบ่ออก
โอ้ แหมันใหญ่กว่าตัวเรา เรากำลังเรา โอ้
ได้จากตัวยังเนาะ งมเนาะ แก่งแต่เนี้ยนะครับ งมปลาอยู่ข้างในครับ หลายแผนครับ แหงมก็มี แหห้าวก็มีครับ
วันไปเรื่อยๆ บ่นี่บ่
ห่างเร็วๆ ห่างเร็วๆ ไปเบิ่งให้ แสดงว่า
เขาก็หา
ดินบ่ลมเด้น่ะ ไอ้หมาก มันค่อยที่ห้าวเข้ามาเด้
หมายว่าเขาเพิ่นหากัน
หาเพิ่น
นี่ถุงเท้าย่างหาวงเสาวงใบนี่ ตอนนั้นตั้งเวทีนี่
โอ้ มันก็เอาก็มาค่ำเนาะ
ปลาขาวปลา
โอ้ ปลาวันเล่นต่อคุยละมั้ง ปลาวัน <laughs> หมันมักหมันจะต่อนะปลาวัน แต่วันจะคือแต่เนี้ยนะ โอ้ นี่แฮงหลาย โอ้ คือ
ดอก
<laughs> <laughs> โอ้ คือมาเปลี่ยน เจ้าลองมาเปลี่ยนหว่านแหบักคุ้มเนี่ย บักคุ้มหว่านบ่เคยแตกจักเทื่อน่ะ
แตกอยู่
บ่แตกบาทแรก ทุกของทุกมื้อละ
ฮะ
ไปลงไปว่านน้ำที่คลองอะไรนี่ข่อยบ่อยาก
แม่น เคยเห็นอยู่ บ่เถียงดอก
ว่า งึดเจ้าอยู่ดอกอัน <laughs> คุ้มบุล่ะ อยู่หม่องกลางพุ่นนี่วะ
เป็นพุ่นละสิ เป็นห้องนี้นี่เนาะ น้ำเขาเจ้าสูบไปทานแล้วนี่
<laughs> เพิ่นรู้ว่าเฮาที่มาเด้ พุ่นล่ะ แฮะ บ่อนอยู่ข้างกำอีกแล้วพุ่นน่ะ พุ่นล่ะ
ไปนี่
โอ้ ย่างไปเรื่อยซะ อย่าไปเดี๋ยวนี้เถอะเว้ย
ย่างไปนี่แล้ว
ที่ลัดหน้าลัดหลังนะ คุ้ม คุ้ม บ่อนอยู่แต่โค้งเนี่ยวะ บ้านฮอดอีกบ่เนี่ย หม่องกลางนั่นน่ะ นั่น หมานอยู่เด้อล่ะ มันอยู่เลิกอะ เรา แต่เนี้ยเราหว่านออกมาบ่ไกลเนาะ พุ่นล่ะ คุ้ม หางน้ำลุยแล้วพุ่นน่ะ พุ่นล่ะ อู้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อู้ เร็วเร็วเร็ว โดดใส่เลยก็ได้เนี่ย เร็วเร็วเร็ว เอาตัวหน้าเนี่ยคุ้ม เนี่ย เอาตัวหน้าเนี่ย เออ บ่ต้องเอาตัวไกล เอาตัวใกล้กัน
ตัวนั้นก็งามอ่ะ
ตัวนั้นแหละมันบ่อนไงอะ
อ๋อ งามแต่มึงหว่านบ่ฮอดติล่ะ
ก็บ่ทันได้ว่าเว้ย
โอ้ มันบ่ฮอดดอก แฮงละย่างลงไปจังซั่นนี่ไปฮอดเด้ แหหว่านงูมันต้องแห 8 ศอกนี่
ห้องน้ำอยู่กลางตัว
ครับ
มันเลิกอยู่กลางพอดี
โอ้ย เลิกส่ำนี้สบายสบายแล้วเฮา
ครับเด้อ หาตัวเก่า
ไอ้มากไปเฮาให้มัน โอ้ ปลามันก็อยู่รอต่อนี่แหละที่เฮาได้มันหลายๆ
มาเนี่ย เนี่ย เนี่ย ซื้อ
นั่นนี่ไผจวดจวดอยู่เพีย เพีย
มันเป็นร่องน้ำอยู่กลางวะ
ครับ
นี่ขาดไป ขาดไป เอ้า พันได้ดึงอยู่
อีลงมาเลิกก็ต้องแหพื้นน้อยก็นี่เนาะ เฮามันบ่ค่อยถืกจุดประสงค์นะ เดี๋ยวมื้อหลังเอาแหงมมาพร้อมวะ ยืนนั่งถ้าจอบถ้าซัดเอาแต่อยู่พี้เลย
ไปดูลุงอยู่ซื่อเด้ โอ้ โอเค โตนู่น จำได้อยู่ซะเด้อบุง
ปัก
ให้วะ
นั่น
ให้ในแหวะ
ครับ
สาวโลดเนาะ
ครับ ว่าแต่บ่ติดเท้าห้าวรถ
ติดก็ลงปลดให้น้ำนั่นนี่
บ่ว่าหาติดเลยอย่าดึงคักหลาย <laughs> ขั้นจุน
เนี่ยมันบ่อนอยู่ซื่อ
เดี๋ยวข่อยไปว่า
ไอ้ตัวนี้มันบ่อนอยู่หม่องตอนี่ล่ะเนี่ย มันเป็นตอด้วย
ไอ้หมากเห็นแล้วเริ่ม <laughs> มานั่นละ บ่อนอีหลีเว้ย
ไฟคือบ่ซุ่นบ่ ย่ามถึงว่าคือบ่ต่ำ
ตรงนี้มันโค้งกว้างโพดเนาะ
โอ้ ถืกหลายเด้อบัดนี้ ปลาขาวน้อย
เออ
ไป บ่น้อยแล้ว
โอ้ย มันไปไสหมด มันรอดติ
โอ้ย
ยังซุ่น จังๆ อยู่
บ้านไหนมันแน่นอนเว้ยเนาะ
โอ้ ขนาดบ่อนให้เห็นเนาะ ความจนปานนั้นเนาะ ไป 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 ไปเลาะไอ้นั่น เลาะกำเพิ่นกัน
มาลูกกลางถือเลยไง โอ้ สองตัวหมดตัวนี้
โอ้ สองอยู่ ว่าแบบ แหมานอยู่เด้นี่
เดี๋ยวกลุ่มไว้ครับ กำนี่แล้ว
โอ้ แต่ตะวัน ตัวนี้ โอ้
ไปใส่ดอก
นี่หางมันน่ะ ผมว่าต่อใหญ่แท้วะ
ซื้อไหนอะ
เนี่ย
นี่เลย
บ้านตัวอาจจะไม่ไกลเติบอยู่ ลงมาอีก
มาอีก ลงมาอีก ลงมาอีก อู้ คุณละอยู่พุ่นอีกอะ บ่ฮอด ออกข้าง
เกือบฮอด
ออกข้างน้อยนึง ถ้าเจ้าย่างมาทางพี้เนี่ย กวมพอดีเลย
อยู่พุ่นติ
ครับ
ไปบ่ฮอดบ่
แม่น แหน่ะ ออกมาฮอดอยู่ แต่มันลงใต้หลายโพด ถ้าเจ้าย่างเลยไปอีกวานึงน่ะ กวมมับพอดีเลย แต่ผมว่าต่อใหญ่อยู่นั่นแท้วะ
บ่ บ่ โอ้เนี่ย โอ้ อันนั้นมันลุยเลย
เอาไหม เอาไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา เอา เอา
มันต่อติผม
บ่รู้ละ ต่อก็เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
น้ำซ้ำนี้นึงไหม
เดี๋ยวมันนี่บ่นี่อยู่จอบเบิ่ง
โอ้ย อย่าจอบเถอะเว้ย ปลาขังไว้อยู่ไหม
มันบ่อนดูอยู่ แล้วก็บ่อนอีก
ไอ้มัก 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 อันนั้นปลาน้อย
บ่อย่างเสียฟังอยู่
ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ
แม่น
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่อยู่